วันนี้ห้าธันวานะครับมหาราชนะฮะ
ตะกรุดหลายอย่าง
ตะกรุดของอาจารย์ของครูเสือทำไว้นะ
อันนี้เป็นคู่เป็นพระศรีอาน
อ่าพระศรีอานคู่นะครับ อันนี้คือพระศรีอานคู่นะครับอ่าอันนี้คู่นะฮะนี่พระศรีอานคู่นะแล้วอะไรครับอาจารย์
อันนี้มหาอุด
มหาอุดนะฮะอันนี้คือแผ่นยันมหาอุดของเรายังไม่ได้ม้วนนะฮะ
นี่สายกามาสะท้อน
อ่าอันนี้สาริกามหาสะท้อนครับอาจารย์นี่ฮะนี่คือสมบัติของครูเสือจริงๆนะอ่าแล้วมีอะไรอีกครับอาจารย์
นี่พ่อสังสลุน
นี่พอสังสารุนนี่เหลืออยู่แค่นี้นะที่เหลือก็เหลืออยู่กับผมนะฮะแล้วอะไรครับอาจารย์
นี่หมาเข้าไส้
หมาเข้าไส้นะฮะ ซอฟต์พาวเวอร์ของเรานะฮะ นะฮะแล้วก็อะไรครับอาจารย์อ่า
นี่โภคทรัพย์
นี่คือนี่ตะกรุดโภคทรัพย์นะครับ
แสนล้าน
แสนล้านนะครับนี่นะฮะนี่คือรวมตะกรุดครูเสือนะที่ทำเอาไว้ปีหกหกนะฮะ สร้างไม่นานยังครับอาจารย์ หลายนานแล้วเนาะ
นานแล้ว
เอาว่าปีหกหกก็แล้วกันนะนี่คือตะกรุดคร่าวๆของครูเขานะครับ
คุณนึกว่าเราได้
ไปให้พระอาจารย์โอมให้อีกทีหนึ่ง
อ่าจะไปให้ท่านอาจารย์
แต่พระโอมให้ปากเราก็ไม่รู้
ครับไม่รู้จะทำให้หรือเปล่าวันนี้ท่านอาจารย์จะเดินทางไปโคราชนะครับไปเจอท่านอาจารย์มนุยแก้วนะเป็นศิษย์รุ่นพี่นะครับของสำนักเขาคูเลนของเราของพระอาจารย์ใหญ่ของเรานะครับอ่าขอบคุณครับอาจารย์